นี่คือเจ้าพงดีครับ เจ้าพงดี อายุคงแค่2 เดือนมั้งแต่2 เดือนเนี่ย ทั้งเรียกทั้งขันทั้งกระดิกปีกเลยครับ เริ่มแล้ว เจ้าพงดีได้อายุมาประมาณ2 เดือน แค่2 เดือนครับ ตัวที่ต่อได้อยู่ ผมลงคลิปที่แรกๆไปอ่ะ จะโดนไอ้รายงานโปรไฟล์ผมเลยลบคลิปเมิดเลยคลิปที่ว่าต่ออยู่ก็เสาไฟครับ นี่ครับเจ้าพงดีครับ